สวัสดีค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศก็แม่พิมพ์ก็ได้มาตามตัวเลขของคุณแม่คำปองเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกคนถูกเลขเมิดบ้านเมิดเมืองจ้ะ
เพิ่นละฝัน ฝันแล้วว่าไปเมียนขี้ อันลูกไปขี่เส้โถชวมไว้น่ะสองคนละขี่ไว้หรือปะโอ้ยจะแม่นชุขี่ให้ตะกูซักโคกกันเมียนขี่สูเนาะว่าซั่นเลยไปเมียน
อืม อืม
ขี่กะกองบากใหญ่หนึง บัดนี้ลงไปเล่นบัดนี้ขี่แล้วเฮ็ดเฮ็ดจังได๋ค่อยว่าเลขร้อยมาเจ็ดสามแดงจึ้งครึ่งอยู่หั่นบ่หนึ่งอยู่หั่น
อื
ชุสิซื้อเอาแล้วชุซื้อเอาโลดมันต้องค่อยสิได้เดือนถือเบิด
ม
ถือเบิดชุผู้ชุคนผู้ละสองหมื่นสามหมื่น
ปุ่นน่ะ
ห่วยถือเบิดทั่วหน้าทั่วตา
แม่เฮา
ตัวเลขก็ลอยมาบัดนี้พอดีร่างแล้วๆหลุดย่างไป
ครับ
ย่างไปหลุดเอา เลขอีหยังซะมาลอยมาเป็นหลุมดิเป็นหลุมลอย แดงจึ้งครึ่งบัดนี้ฮือเจ็ดสามพันตู่พันว่าเจ้าของถือราเชียอยู่ดอก ปีนั่นก็แดงจึ้งครึ่งอยู่ข้อลอยมามาจับอยู่ข้อนี่ต้องเขียนไว้พร้อมก่อยมันเป็นคนลืมไง
อื ม
ก็จังว่าเท่านั้นล่ะ
เจ็ดสามแดงจึงครึ่งร้อย
เจ็ดสามแดง
นี่เลย
แต่ว่าข่อยฝันเมื่อคืนนี่ฝันไว้ได้เฮียนหลังงามงามดิ ฝันเฮียนหลังเก่า
ฟัน
เอาผู้ใดมาสั่งให้กูจะมางามแต่เฮียนนั่นว่าซั่น
อื
ข่อยฝันเมื่อคืนนี่
ม เฮียนเฮียนหลังเก่าเฮาตะผุ่นเลยเป็นบ่ไอ้แม่นี่อืม
เออเฮียนนี่ล่ะ เฮียนนี่ล่ะ แต่ว่ามันสิออกห้าเจ็ดตัวเก่า เลขเก่าบ่หรือสิ
บ้านเลขที่เฮาเท่าไหร่ก็แม่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
ห่วยคันฝันตองวันมันสิลืมเด้บ้านนี่
แต่ว่าข่อยว่าปื๊ดเฮียนกู
เฮียนหลังงามงามเลยบ่แม่เฮา
เออเฮียนกูจะมางามแต่ว่าซั่นเขาเจ้าเฮ็ดให้เมื่อคืน
อื ม
ตัวเราขึ้นไปบันไดเราอยู่ทั้งปีปื๊ดจะเป็นเฮ็ดให้กูงามข้างนอกว่าซั่น แต่ว่าข่อยว่ามันสิมี เลขตัวเก่าบ่หรือเลขอีหยังฝันอืมขึ้นบันไดขึ้นทั้ง
ไอ้พ่อบอก
ขึ้นบันไดพร้อมบ่อ
ปีละ บันไดขึ้นทั้งปีลูกืเอ้าใจ
ม ขึ้นไป
ขึ้นไปเลยเฮียนก็งามว่าซั่น
เอ อ
จะแม่นมาสร้างเฮียนให้งามคักเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่เฮ็ดเฮียนแล้วย่างไปเพิ่นไปเมียนขี่คือเก่าเด้อ
อืมเอ๊ะน่ะ
ข่อยได้ไปเมียนขี่บัดนี้ ไปโจกโอ้ยกูเลยได้เมียนตะขี่เนาะว่าซั่นจกจกจกหลุมเก่านั่นล่ะชูกะขี่ไว้หลุมเก่าเนาะว่าซั่นกูก็ได้เมียนอยู่บ่เศร้าว่าซั่น
อืม เออ
ตัวเก่าอ่ะ
พันเห็นขี่อีกเมื่อคืนนี่
อาจจะข้างบน จะสามสามเจ็ด
พันเห็นขี่
เห็นขี่ที่แม่ติ
คาราอาจจะไปทั้ง
จะตีเอาโลด เห็นขี่ที่เมื่อคืนนี่เอาเสียมก้นมันสิก็ไปถือกับขี่หลุมเก่าเนาะ
โทษอ่ะ
มือจมบ่เนี่ย
บ่เอาเสียมนี่ละก้นบ่ได้กระถือหลุมขี่เก่าเพิ่นพักไปเป็นไปก้นขี่น่ะนะ ตัวเพิ่นไปเมียนขี่บัดนี้หลุมขี่เพิ่นไปถือหลุมเก่านั่น แล้วว่าข่อยว่ามันสิบ่ถือเลขตัวเก่าบ่
ฝันต้องงวด
ฝันนี่มันตีบ่เป็นซื่อๆ
ครับ นี่แหละเนาะคุณแม่เนาะฝันว่าอั่นมีอั่นก็เจ้ามาเฮ็ดบ้านให้ใหม่เนาะแม่เนาะ
อืม เออเขาเจ้ามาเฮ็ดเฮียนให้ใหม่หลังบักงามอืมงามอีหลี
หลังบักงาม
ออกสิบวันก็คือมันบอกไป
ก็จังว่าอันห้วยมันสิบ่ออกเลขบ้านกูอีกบ่ว่าซั่นดอกห้าเจ็ดว่าซั่นดอก
อืม แต่ว่าพอที่ก็เลยแปลใส่เติมว่าขึ้นบันไดเนาะแม่เฮาขึ้นบันไดขึ้นบันได
ขึ้นบันไดขึ้นบันไดไปรถห้วยแม่นผู้ใดล่ะมาเฮ็ดเฮียนนี่ซะมางามแต่ว่าซั่น
อื ม
มุ่งหลังคางามว่าซั่น ก็จังมาตีใส่มึงสิบ่หาเจ็ดอีกบ่ว่าซั่นดอกมันแห่งตีใส่ตะเลขโลดบัดนี้คนมักเลขเนาะ
เอาก็คนมักเลขคือกันเนาะ <laughs> ครับ
คนมักเลขมันโลดตีใส่เลขปั๊บโลดดิ
ครับ
นี่เด้อจ้ะเลขของแม่เฮาคือเว้าให้ฟังนี่ล่ะจ้ะแม่เฮาเป็นคนบุญเด้อค่ะทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำตลอดเด้อจ้ะ จังใดล่ะว่าอันหลังจากงานนมัสการหลวงปู่ใหญ่บ้านยาเรียบร้อยแล้วแม่ก็มาฝัน ฝันเห็นเลขลอยมาแดงจึ้งขึงจ้ะก็เลยบอกไทบ้านไทเมืองเฮาถูกเลขกันหมดบ้านหมดเมืองเนาะจ้ะ แต่ว่างวดนี่ก็ฝันดีคักแล้วฝันต่องวด ฝันว่าเขามาเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซ่านให้ใหม่งามงามเพิ่นว่าจ้ะเพิ่นก็ได้ย่างขึ้นบันไดไปเทิงๆหม่องสูงๆเด้อจ้ะย่างขึ้นไป ไปแล้วจังใดแล้วก็ไปเห็นขี้คือเก่าเพิ่นว่า เอาเสียมไปซั่วขี้ซั่วหยังคือเก่าเพิ่นว่า เพิ่นว่าเอ้าเพิ่นสิเป็นเลขตัวเก่าบ่หรือจังใดเนาะจ้ะพออุทิศก็เลยไปตามมาเว้าสู่กันฟังแบ่งปันกันจ้ะ แม่เพิ่นก็ไปขอไว้คือเก่านั่นล่ะกับปู่ใหญ่ว่าถ้าแม่นออกก็สิไปเฮ็ดปูกระเบื้อง ไปเฮ็ดหยังอยู่สิมเพิ่นว่าสิเฮ็ดเอาผู้เดียวเพิ่นละเพิ่นว่าพออุทิศก็ไปพิมพ์ก็เลยว่าให้เฮ็ดนำแน่เด้อให้ร่วมบุญนำแน่แม่เฮาว่าซั่นดอก อยากให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้โชคได้ลาภนำคือกันจ้ะอันนี้ไทบรรยาก็ได้หมดบ้านหมดเมืองเนาะค่ะเนาะ กลุ่มของเพิ่นที่เพิ่นไปหาสู่กันนี่ล่ะจ้ะไปมาหาสู่กันนี่ล่ะ งวดนี้ก็เก้าห้าเจ็ดเด้อค่ะเลขบ้านเพิ่นเลขบ้านห้าเจ็ด แต่ว่าขึ้นบันไดก็เลยเอาเก้าใส่จ้ะ ขึ้นไปที่สูงก็เลขก็จะออกบนตัวพออุทิศก็ไม่พิมพ์ก็ว่าแม่เฮา เป็นแบบนี้ล่ะแม่เฮาว่า ให้โชคให้มานะแม่เฮาทุกคนเด้อค่ะเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกจ้ะ ขอบคุณข้อมูลดีๆขอบคุณแนวทางดีๆของคุณแม่คำปองเด้อค่ะที่แบ่งปันให้ลูกให้หลานให้พี่น้อง เอฟ ซี เฮาเนาะจ้ะ ขอให้ได้โชคได้ลาภนำแม่เฮาเนี่ยเด้อเขาเจ้าถูกเขาเจ้าก็เอาเงินไปให้เพิ่นเพิ่นก็บ่เอานำไผจ้ะหมู่เจ้าเก็บไว้ไปทำบุญทำทานโลดเพิ่นว่าจ้ะเพิ่นเป็นคนดีเป็นคนมีศีลธรรมเนาะค่ะเนาะใจดีใจบุญจ้ะ ทำบุญใส่บาตรหยาดน้ำซุมื้อพระก็กายหน้าบ้านแม่เฮาก็ใส่บาตรซุมื้อจ้ะเฮ็ดกับข้าวกับน้ำใส่ตลอดเนาะค่ะเนาะขอให้สายบุญของคุณแม่หนุนนำให้พี่น้อง เอฟ ซี ช่องพระอุทิศแม่พิมพ์มีโชคให้ได้โชคได้ลาภนำแม่เด้อจ้ะเด้องวดวันที่หนึ่งเมษายน สองห้าหกจ้ะ จับตามองตามตอนน้ำแม่เฮาดีๆจ้ะสำคัญมากๆเลยจ้ะเลขตัวนี้เก้าห้าเจ็ดเด้อจ้ะพี่น้องเฮากับเบิ่งเอาจับคู่เอาจ้ะ ค่ะขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อค่ะเด้อที่แบ่งปันแนวทางดีๆมาให้ที่แบ่งปัน ให้พี่น้องเฮามีโชคมีลาภนำจ้ะหัววันที่หนึ่งเมษายนสองห้าหกหกนี่ล่ะจ้ะ ขอให้คุณแม่รวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อค่ะเด้อสุขภาพแข็งแรงเนาะจ้ะเนาะ
เฮียนนี่ล่ะ จะว่ามันสิออกห้าเจ็ดตัวเก่า เลขเก่าบ่หรือสิ
บ้านเลขที่เฮาเท่าไหร่ก็แม่
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ด
อืม
ห่วยคันฝันตองวันมันสิเริ่มได้บ้านนี่
จะว่าข่อยว่าปื๊ดเฮียนกู
เฮียนหลังงามงามเล่นบ่แม่เฮา
เออเฮียนกูซะมางามแต่ว่าซั่นเขาเจ้าเฮ็ดให้มันขึ้น
อื ม
ตัวเราขึ้นไปบันไดเราอยู่ทั้งปีปื๊ดจะเป็นเฮ็ดให้กูงามคักน้องว่าซั่น แต่ว่าข่อยว่ามันสิมีอืมเลขตัวเก่าบ่หรือเลขอีหยัง
ว่ารถต่ำกันไว้ต่ำจากกัน
เฮียนงามกันคนมาเฮ็ดเฮียนก็สิแม่นหาเจ็ดนี่ตัวสำคัญแม่
ห้าห้ากับสิบเจ็ด
เนาะ
เฮาว่า
รถเก๋งเงินขึ้นมาได้พร้อมบ่
พอเราฝันอืมขึ้นบันไดขึ้นทั้งปีละ
ขึ้นบันไดพร้อมบ่อ
รถปิกอัพ
บันไดขึ้นทั้งปีแล้วเอ้านี่งามคักเนาะว่าซั่นเพิ่นว่าเมื่อคืนนี่
ืม ข่อยคันแม่นผมตีเด้
ละ ละอันเฮ็ดเฮียนแล้วย่างไปผัดไปเมียนขี่คือเก่าเด้อ
ซื้อบ้านเลขที่เก่าแล้ว
เอ๊ะน่ะ
ซื้อบ้านเลขที่เจ้าของแล้ววันหนึ่ง
ข่อยได้ไปเมียนขี่บัดนี้ ไปโจกโอ้ยกูเลยได้เมียนตะขี่เนาะว่าซั่นโจกจก
แต่มากก็ได้หาเจ็ดเจ็ดหาเลย
จกหลุมเก่านั่นล่ะชูกะขี่ไว้หลุมเก่าเนาะว่าซั่นกูก็เลยเมียนอยู่บ่เศร้าว่าซั่น
อืม เออ
ตัวเก่าอ่ะ
พันเห็นขี่อีกเมื่อคืนนี่
อาจจะข้างบนเจ็ดสามสามเจ็ด
พันเห็นขี่
เห็นขี่ที่แม่ติ
คาราอาจจะเป็นเลขเครื่องบิน
จะตีเอาโลด
ค่ะเลขนำโชคแม่เฮาให้มาเด้อจ้ะห้าเจ็ดเด้อจ้ะ ก้าวขึ้นบันไดก็เลยเอาเก้าใส่เนาะจ้ะเป็นเก้าห้าเจ็ด โชคหมานร่ำรวยนำกันจ้ะสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ